โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Kidkung Expert Mining นะครับ นี่ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวการ์ดจอ RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ ของค่าย iChill สี่ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งมีใบพัดลมถึง สี่ ตัวด้วยกันนะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะตัดสินใจกันระหว่างตัว RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นรุ่นของ Strix นะครับ ของค่าย ASUS นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้เป็น RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ ทั้งคู่ แต่ว่ามีจุดดีจุดเสียต่างกันอยู่นิดหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งในการรีวิวครั้งนี้อาจจะรีวิวเฉี่ยวไปทางฝั่งของ gaming นิดๆ แล้วก็เน้นไปทางฝั่งของเหมืองขุดละกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเทียบกันให้ดูว่าแต่ละตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับ เอามาเลยในเรื่องของตัวแรกก่อนนะครับ เจ้าตัว iChill เองเนี่ยถูกออกแบบมาด้วยเป็นระบบพัดลมนะครับ สามใบพัดด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมตรงนี้นะฮะ ตรงด้านบนนะครับ ตรงจุดจุดนี้อยู่หนึ่งตัวนะครับ จะมีพัดลมตรงด้านบนตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งในการระบายความร้อนเนี่ยจะทำออกมาได้ดีมากนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัว จี พี ยู เองเนี่ยปกติจะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดลมนะครับอยู่ตรงด้านด้านข้างรอบๆนะครับ ซึ่งการระบายความร้อนเนี่ยจะอยู่ที่ตรงกลาง แล้วก็ตรงสามใบพัดด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ทีนี้ระบบการถ่ายเทความร้อนจะมี heat pipe ทั้งหมดประมาณ หก เส้นด้วยกันนะครับ ซึ่ง หก เส้นนี้จะถูกถ่ายเทความร้อนมาตรงด้านหลังนะครับ และจะมีพัดลมเล็กตัวที่สี่นะฮะ ตัว สี่ เอ็กซ์ ตัวนี้คอยดูดพัดลมออกตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่เจ้าตัว iChill เนี่ยเขาถึงการันตีนะครับ เหมือนกับโลโก้เขาเลยเนี่ยที่เป็นโลโก้หยดน้ำแข็งตรงนี้นะครับ ว่าของเขา cool จริงนะครับ เพราะว่าระบบระบายความร้อนเขาเนี่ยเขาใช้พัดลมถึง สี่ ตัว แล้วก็ heat pipe ทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ ซึ่ง สามศูนย์เก้าศูนย์ ของค่าย iChill นะฮะ ที่เป็นตัวรุ่นของ Inno ทรี ดี เนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับ ในเรื่องของการขุดเนี่ยถ้าเกิดว่า run ได้ดีๆเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยทำได้สบายๆเลยนะครับ ซึ่งรายได้ต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทเลยนะครับ แค่ใบเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา run ทั้งหมด หก ใบเหมือนที่เราประกอบ rig ปกตินะครับ ก็อย่างที่บอกเลยก็จะทะลุไปถึงประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวันนะครับสำหรับเจ้าตัว iChill นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ในการเล่นเกมเนี่ย อย่างที่บอกเลยว่าตัวนี้ สามศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยไปได้ถึง แปด เค นะครับ ที่ frame rate ประมาณสัก หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้คือสบายๆเลย หรือว่าเพื่อนๆที่มี frame rate ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยอาจจะไปได้ไม่ถึง แต่ว่าเป็นบางเกมนะอาจจะได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าเก้าการ์ดใบนี้ใบเดียวเนี่ย อย่างที่บอกว่าระบบ สี่ เค หรือ แปด เค เนี่ย run ได้สบายๆนะครับ เราสามารถเล่นได้ทุกเกมนะครับ สามศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสเปคที่แบบเป็น over spec ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Memory ถึง ยี่สิบสี่ กิกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของฝั่งของตัว RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ กันนะครับ อ่า นะฮะ ทีนี้เรื่องของราคาการ์ดจอเนี่ย ตอนนี้น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คร่าวๆนะฮะ จะอยู่ราวๆนี้หรืออาจจะทะลุถึง แสนสามหมื่น ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละที่ว่าจำหน่ายกันอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถติดต่อมาทางเหมืองเราด้วยก็ได้นะครับ ทีนี้อีกจุดจุดหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวการ์ดจอ Strix นะครับ ซึ่งเจ้าตัวการ์ดจอ Strix เนี่ย จุดเด่นของเขาคือ Heat Sink แล้วก็ Heat Pipe ซึ่ง Heat Sink กับ Heat Pipe เขาเนี่ยเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเจ้าตัว iChill นะครับอ่าระบบพัดลมระบายความร้อนเนี่ยเขาจะมีด้วยกัน สาม ตัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยเรื่องของตัว Speed เองของตัว Heat Sink เองเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าตัว Strix เนี่ยทำออกมาได้พรีเมียมกว่านะครับ ตัววัสดุอะไรเองอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยของตัว Strix เองเนี่ยตัว Stainless Steel ที่ใช้ในในระบบตัว Heat Sink เนี่ยจะใช้เป็น สามศูนย์สี่ แอล ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดจุดหนึ่งที่ทำให้การ์ดจอรุ่นนี้ทนมากนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ backplate ตัวนี้จะทำด้วยตัวเซรามิกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดจุดหนึ่งที่ การระบายความร้อนและก็ระบบการป้องกันความร้อนเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับ ก็จะเป็นของการ์ดจอตัวนี้ ในฝั่งของตัว hash rate นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ พอๆกัน เพราะฉะนั้นเจ้าสองตัวนี้ต้องบอกว่า เป็นความสูสีกันแล้วกันนะครับ ตัวหนึ่งมีพัดลมแค่สามใบก็จริง แต่ว่า heat sink ใหญ่นะครับ แต่เจ้าตัวนี้ heat sink เล็กกว่านิดหน่อย แต่ว่ามีพัดลมทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ก็จะช่วยเรื่องของระบบระบายความร้อนได้ดีนะครับ ในเรื่องของการกินไฟนะครับลืมบอกไปเลยนะครับ ทั้งคู่เนี่ยในการ plug pin inlet เนี่ย เจ้าตัวนี้ข้อดีจะดีกว่า เพราะตัวนี้ใช้สาย power แปด pin สอง เส้น แต่ตัวนี้จะใช้ power แปด pin ทั้งหมด สาม เส้นนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเอาไปเลี้ยง อาร์ จี บี ของตัวไฟด้วย แล้วก็ตัวพัดลม แล้วก็ตัวการ์ด แต่ตัวนี้จะเลี้ยงพัดลม อาร์ จี บี ปนกับตัวการ์ดเนี่ยใช้ตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้จะกินไฟน้อยกว่านิดหน่อยนะครับ จะอยู่ประมาณสัก สองร้อยเก้าสิบห้า วัตต์ถึง สามร้อย วัตต์เต็มที่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่ากินไฟจริงๆเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สามร้อยสิบ วัตต์ถึง สามร้อยสิบห้า วัตต์นะครับ เจ้าตัวนี้จะกินไฟเยอะกว่านิดนึง ยังไงวันนี้ก็ Kidkung Expert Mining ก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อซักถามเกี่ยวกับเจ้าการ์ดจอสองตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้า ถ้าเกิดว่ามีการ์ดจอรุ่นใหม่ๆเข้ามานะครับ ทางฝั่งเราก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆเอาไว้เป็นข้อมูลอีกนะครับ วันนี้ Kidkung Expert Mining ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ในกลุ่มของเรานะฮะจะมีฝั่งกลุ่มของ Kidkung Expert Mining เอง แล้วก็จะมีเพจนะครับเป็น Expert Mine นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาร่วมจอยกับเราได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่ามีอะไรสอบถามก็สามารถติดต่อเข้ามาทางฝั่งของ Line Official ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ Kidkung Expert Mining ก็ขอลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ